อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้วิชาสังคมชั้นป.1 นะคะ เราก็มาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ การใช้เงินนะคะ การใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แน่นอนนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นเราต้องมีการใช้จ่ายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะใช้จ่ายในด้านอาหารเครื่องใช้ในบ้านนะคะ เครื่องของใช้ส่วนตัวของเรานะคะ แม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ ที่เป็นเด็กป.1 นะคะ ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าค่ากินขนมนะคะ ค่ากินช็อกโกแลตนะคะ ค่ากินน้ำกินนมต่างๆใช่ไหมคะ อันนั้นเราจะเรียกว่าการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วเราก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าคุณครูมีตัวอย่างการใช้เงินนะคะ ในชีวิตประจำวันอะไรบ้างนะคะ เมื่อเช้านะคะคุณครูได้นะคะ ไปถ่ายนะคะ การซื้อจ่ายค่ะข้าวต้มนะคะ ถ้าตอนเช้านะคะ ใครหิวข้าวตอนเช้าใช่ไหมคะ แล้วต้องการที่จะมีมื้อเช้าง่ายๆใช่ไหมคะ คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างเป็นโจ๊กค่ะ โจ๊กใส่ไข่นะคะเรามาดูสิคะว่าโจ๊กไข่ใส่ไข่ราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้นะคะเป็นโจ๊กที่ ใกล้ๆเคียงบ้านคุณครูนะคะ คุณครูก็ได้ไปสั่งเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเป็นตลาดขายหลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วคุณครูนะคะก็จ่ายไปนะคะ เป็นเงิน 25 บาทนะคะ คุณครูก็ได้ใช้จ่ายไปแล้วใช่ไหมคะ ได้เอาเงินของครูนะคะ จ่ายไปให้เขาแล้วใช่ไหม แล้วคุณครูได้อะไรกลับมาคะ แน่นอนว่าคุณครูก็จะต้องได้โจ๊ก1ถุงพร้อมกับใส่ไข่ใส่ไก่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือได้แล้วค่ะ การใช้จ่ายของเราในชีวิตประจำวันในมื้อเช้านะคะ เห็นไหมว่าตั้งแต่เช้านะคะ เราก็จ่ายเงินแล้วใช่ไหมคะ ก็คือมื้อเช้าของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้เงินนะคะ และต่อไปนะคะ คุณครูขอบอกก่อนว่าในแต่ละวันของเรานะคะ เราจะมีการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้านะคะ สินค้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือสิ่งของต่างๆ รวมกระทั่งของเล่นของเรานะคะ หรือการซื้อบริการต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความตอบสนองความพึงพอใจแก่เรานะคะ ความชอบของเรานะคะ หรือคนในครอบครัวเรานะคะ เราก็จะเรียกว่าการซื้อสินค้าและการบริการใช่ไหมคะ การซื้อสินค้านะคะ เราต้องคำนึงถึงความจำเป็นนะคะ เมื่อเช้าเมื่อสักครู่คือเราจำเป็นที่ต้องรับประทานใช่ไหมคะ แต่สินค้านะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะมีสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตประจำวัน และจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เช่นอาหารของใช้ในบ้านนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นใช่ไหมคะ การใช้จ่ายบางอย่างก็เป็นสิ่งที่จำเป็นดังนั้นเรานะคะ ควรที่ต้องคำนึงการใช้จ่ายเงินในแต่ละวันด้วยนะคะ เราต้องการที่จะช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้งซื้อสินค้าต่างๆนะคะ เช่น วันนี้เราอยากซื้อของเล่นแต่เมื่อวานเราซื้อแล้วใช่ไหมคะ แบบนี้เราเรียกว่าจำเป็นไหม ก็ไม่จำเป็น เพราะว่าเมื่อวานเราซื้อแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ไม่ต้องซื้อแล้ว เราค่อยไปซื้อ ในวันต่อๆไปที่มีโอกาสใช่ไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อของเล่นทุกวันใช่ไหมคะ เราก็ควรซื้อของที่มันจำเป็นนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราที่จำเป็นต่อการใช้ของเราในแต่ละวันนะคะ เช่นนะคะ ถ้าสมมติว่าเรานะคะเป็นคนหนึ่งที่มีเงินจำนวนมากนะคะ แต่เราใช้เงินไม่ถูกต้องนะคะ ไม่เห็นความจำเป็นเลยนะคะ ว่าใช้อะไรดีนะคะ ใช้จ่ายอะไรดีนะคะ เช่น ซื้อของเล่นก็ซื้อทุกวันนะคะ ซื้อขนมนะคะที่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายก็ทุกวันใช่ไหมคะอันนี้ก็คือไม่สมควรเนาะหรือนะคะไปตามร้านอาหารนะคะ หรือร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ เราก็ควรที่จะดูว่าสินค้าอาหารประเภทไหนที่เรานะคะจำเป็นต่อการ ใช้ในแต่ละวันเนาะไม่ใช่ว่าหยิบลูกอมหยิบช็อกโกแลตมาทุกวันนะคะ หยิบน้ำอัดลมนะคะ อันนั้นก็ไม่จำเป็นเนาะเราก็ควรดูว่าสินค้าแต่ละอย่างนั้นนะคะ มันจำเป็นต่อเราหรือเปล่านะคะ จะเป็นการช่วยประหยัดให้แก่ครอบครัวเราด้วยนะคะ และเราก็จะรู้จักการใช้เงินมากขึ้นนะคะ หรือนะคะ ของเล่นชิ้นเดียวมีไม่พออยากมี2ชิ้น3ชิ้นแบบนี้ก็ไม่ควรใช่ไหมคะ อันนี้นะคะจะทำให้เราเรียกว่าอะไรคะไม่ควรใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะ เราจะเรียกประเภทนี้ว่าการใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะ มีเงินไม่มากนะคะ มีเงินไม่มาก แต่อยากซื้ออยากใช้จ่ายมากกว่าเงินที่มีอยู่ เราเรียกว่าการใช้จ่ายเกินตัว มีเงินอยู่20บาท แต่อยากซื้อของ25บาทแบบนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ควรซื้อนะคะในเงินที่มีจำนวนที่20บาทเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปซื้อสินค้าแต่ละอย่าง เราก็ต้องคิดนึกดูว่าเราจำเป็นใช้มันจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้เงินของเรานะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเราใช้เงินเกินตัวจะเป็นไงคะ จะเกิดปัญหาแก่เรา เราอาจจะต้องไปยืมคนอื่นมานะคะ อาจจะต้องเป็นภาระของพ่อแม่เราที่ต้องให้เงินเราเพิ่มใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังนะคะ ดังนั้นนะคะ ในแต่ละวันของเรานะคะ เราก็ควรดูว่าสินค้าไหน ผลิตภัณฑ์อะไร การบริการอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ควรคำนึงก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ การใช้จ่ายนะคะ ด้านอาหารเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะ อาหารเช้าเราไม่อยากกินโจ๊ก แต่เราว่าเรานะคะ อยากกินไก่ย่างก็ได้ค่ะใช่ไหมคะเหมือนเด็กคนนี้อยากกินไก่ย่างค่ะ นึกแล้วก็อยากกินไก่ย่างใช่ไหมคะเขาก็ไปร้านไก่ย่างค่ะ ไปร้านไก่ย่างบอกว่าขอซื้อไก่ย่าง1ไม้ข้าวเหนียว1ห่อนะคะ เป็นเงินทั้งหมด15บาทใช่ไหมคะเขาก็เอาเงินของเขาที่แม่เขาให้มานะคะ15บาทนะคะ เป็นเหรียญ10กับเหรียญ5นะคะ ก็ยื่นให้พ่อค้าไปนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย15บาทนะคะ ก็เป็นการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อันนี้คือใช้จ่ายในด้านอาหารใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ก็เป็นตัวอย่าง ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ว่าการใช้เงินของเรานะคะ เรานะคะ ทุกเวลาของเราสามารถที่จะเอาเงินออกจากกระเป๋าได้ แต่เราต้องคำนึงด้วยว่าเราจำเป็นจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่ด้านอาหารแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่ามื้อเช้ามันจำเป็นใช่ไหมเราไม่อยากกินโจ๊กก็เปลี่ยนมาเป็นไก่ย่างแทนใช่ไหมคะอันนี้ก็คือถือว่าจำเป็นใช่ไหมคะ แต่ซื้ออย่างพอเหมาะพองามนะคะ ซื้อ1ไม้กินหมด ถ้าซื้อ2ไม้กินไม่หมด เราก็คิดดูว่าเราก็ควรซื้อ1ไม้ก็พอใช่ไหมคะ อันนี้คือวิธีการใช้เงินในชีวิตประจำวันของเราสำหรับเด็กป.1 นะคะ ก็สามารถที่จะคิดคำนึงนะคะ คิดว่าตัวเองก็ต้องการกินไก่ย่างกี่ไม้ต้องการกินโจ๊กหรือว่ากินอาหารประเภทไหนนะคะ ก็ลองนึกดูนะคะ ก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปนะคะ หลังจากนั้นก็จ่ายเงินใช่ไหมคะ แล้วนะคะ หรือการใช้บริการ ร้านสะดวกซื้อที่เรียกว่า 7-Eleven นั่นเองใช่ไหมคะ เป็นบริการแก่เราใช่ไหมคะว่าเรานะคะได้บริการจาก พนักงานที่ดีหรือเปล่าเขาพูดคุยกับเราดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเดินนะคะ เดินในร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ เพื่อที่ไปดูสินค้าที่เราต้องการนะคะ และก็เราก็ต้องคำนึงด้วยว่าสินค้าที่เราจะซื้อนั้นมันจำเป็นหรือเปล่า เช่นลูกอมพวกนี้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมคะ มันไม่ได้มีประโยชน์กับเราสักหน่อยใช่ไหมคะ เราก็หันไปดูประเภทอื่นค่ะ ขนมอย่างอื่น ขนมปังอย่างอื่นนะคะ ข้าวนะคะสำเร็จรูปนะคะ หรือนมน้ำต่างๆที่ถือว่า เป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน หรือสินค้าอื่นๆที่เรานะคะ จะต้องใช้ในเวลานั้น เช่นอะไรคะ เช่นสก๊อตเทปนะคะ หรือปากกาดินสอต่างๆ สมุดต่างๆ ที่เราจำเป็นจะใช้ในเวลานั้นๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปหาในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็หยิบเงินของเรานะคะ จ่ายให้เขานะคะ เพื่อแลกกับอะไรคะ แลกกับสินค้ากลับมาให้เรานั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงการใช้เงินเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ และประโยชน์ของการใช้เงินที่ไม่เกินตัวคืออะไรคะ ประโยชน์ของการใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ อย่างรู้จักคำนึงนั่นเองนะคะ ก็คือการใช้จ่ายเงินไม่ให้เกินตัวกว่ารายได้ที่เรารับมานะคะ แม่ให้เงินมา 15 บาทนะคะ เราก็ใช้ไม่เกิน 15 บาท แสดงว่าเราใช้เงินไม่เกินตัวนะคะ แต่ถ้าแม่เรานะคะ ให้เงินมา 15 บาท แต่เราว่าเรานะคะ อยากซื้อสินค้า อยากซื้ออาหาร อยากซื้อของเล่นที่มันมีราคา 20 บาท แสดงว่าเราก็ต้องไปหาเพิ่มอีก 5 บาท เราก็จะต้องเป็นหนี้เพิ่ม 5 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอยืมคนข้างๆ หรือไปขอแม่เพิ่มนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรานะคะใช้เงินเกินตัวนะคะ และก็ประโยชน์ของการใช้เงินนะคะ ก็คือเรานะคะจะต้องรู้จัก ออมเงินนะคะ เก็บเงินในกระปุกออมสินนะคะ เก็บเงินทุกๆวันนะคะ เพื่อใช้ในอนาคตของเราได้นะคะ เพื่อใช้ในยามฉุกเฉินของเรา เช่นเหมือนเด็กคนนี้นะคะ เขาก็เก็บเหรียญทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญ10 หรือเหรียญ5นะคะ ที่เป็นเงินทอนในแต่ละวันของเขานะคะ ที่เขาได้ใช้จ่ายในแต่ละวันเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นกลับมานะคะ กลับมาจากโรงเรียนหรือกลับมาจากสถานที่ต่างๆ หลังจากที่เขาใช้เงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเงินเก็บใช่ไหมคะ เอาเงินเศษที่เหลือนั้นนะคะ ก็มาหยอดกระปุกนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้มีใช้ในอนาคต เช่นเขาเก็บสะสมเงินนี้เพื่อที่จะเรียนสูงๆใช่ไหมคะ เรียนมหาลัยดีๆนะคะ จะมีอาชีพทำงานดีๆใช่ไหมคะ หรือเก็บเงินเพื่อซื้อของเล่นที่เขาต้องการ ซื้อหนังสือที่เขาอยากได้ ซื้ออาหารที่เขาอยากได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการรู้จักเงิน รู้จักออมเงินนะคะ โดยที่เขานั้น ใช้จ่ายเงินแบบไม่เกินตัว แล้วก็มีเงินออมนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บใช้ในอนาคตได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้นะคะ มีเงินมากมายค่ะ แต่ก็ยังใช้ไม่พอ ยังใช้เกินตัวนะคะ จะทำให้เขาเป็นไงคะ ไม่มีเงินในที่สุดได้ใช่ไหมคะ อาจจะไม่มีเงินใช้ในอนาคต เพราะว่าเขาไม่เก็บ ไม่อดออม ไม่ออมสิน ไม่หยอดกระปุกนะคะ ใช้เงินหมดเลยแต่ละวันคือหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่คิดจะเก็บใช้ในอนาคตเลยแบบนี้ก็ไม่เอาใช่ไหมคะ แสดงว่าผู้ชายคนนี้คะไม่ได้คำนึงถึงอนาคตข้างหน้าของเขาเลยว่าเขาจะต้องมีเงินเก็บนะคะ เพื่อไปใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะคะ และโทษล่ะ โทษของการใช้เงินเกินตัวเป็นไง ก็เหมือนผู้ชายเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่เขานะคะ ใช้เงินจนหมด ไม่ยอมอดออมใช่ไหมคะ ไม่ยอมเก็บออมสิน ไม่ยอมหยอดกระปุกเพื่อใช้ในอนาคตนะคะ เขามัวแต่อะไรคะ ใช้เงินเกินตัว ใช้เงินเกินรายได้ที่ได้มา ใช้เงินเกินกว่าที่พ่อแม่ให้มา สุดท้ายแล้วเงินเขาไม่พอ เขาก็ต้องไปยืมคนอื่นเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาก็ไปยืมเงินจากคนอื่นมา ทำให้เขาก็มีหนี้สิน หนี้สินคืออะไรคะ คือสิ่งที่เรานะคะ ไปติดค้างบุคคลอื่นๆ ไปติดเงินบุคคลอื่นๆ แล้วสุดท้ายเราก็ต้องหาเงินนะคะ มาใช้ให้เขานะคะ มาคืนเขานั่นเอง เราเรียกว่าหนี้สินนะคะ หรือว่าเรียกว่าการกู้ยืมมาใช้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ดังนั้นเราก็ไม่ควรใช้เงินเกินตัว เพราะว่ามันจะเกิดโทษให้เรานั้นเป็นหนี้สินได้นะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูขอมอบหมายงานนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไปทบทวนดูซิว่าแบบฝึกหัดในหน้าที่ 144 นั้นนะคะ มีอยู่ 2 ภาพนะคะ ในหน้าที่ 144 นะคะ ให้สังเกตดูภาพที่ 1 และภาพที่ 2 ว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ ใครนะคะใช้เงินนะคะ อย่างคำนึงนะคะ ถึงความจำเป็นมากกว่ากันนะคะ และเรานะคะมาเฉลยกันในข้ามหน้านะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ วันนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษาในหัวข้อเรื่องการใช้เงินในชีวิตประจำวันครูก็หวังว่านักเรียนนะคะ จะคำนึงถึงการใช้เงินมากขึ้นนะคะ และรู้จักการใช้เงินรู้จักการหยอดกระปุกนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินนั้นไปใช้ในอนาคตได้นะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ